เจอแล้วครับของดีรถเราเอง <laughs> สาขาลำมาลายด้วย <laughs> รถเราเองแน่นอน นะคันนี้ มาตอนนี้นะครับอยู่ที่ลานประมูลอีกแล้วนะวันนี้เรามาดู วันนี้มีประมูลนะครับ มีรถเยอะเลย มีประมูลคูโบต้านะพรุ่งนี้มีอิเซกิแล้วก็มีนิวฮอลแลนด์ด้วยนะครับวันนี้มาเพิ่มเติมเป็นนิวฮอลแลนด์นะอย่างเช่นนี้ เห็นไหม ก่อนนี้เรากำลังเดินเข้าไปนะครับนี่ก็จริงๆตอนนี้เราไปเอาใบก่อน เนาะว่ามีราคาคันไหนบ้างไงบ้างนะ โอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแค่นี้ก่อนเดี๋ยวว่ากัน นี่ได้มาแล้วนะครับเป็นใบเขาก็จะบอกเนาะ ว่าวันนี้มีจำนวนกี่รายการนะครับมีรถอะไรบ้างนะ เราก็ จะนั่งดูนะครับว่า เราก็จะนั่งดูนะว่ารถเนี่ยคันไหนที่เราสนใจนะครับ เราก็จะไปนั่งเลือกแล้วก็ลองสตาร์ทดูนะว่าเราอยากได้คันไหนวันนี้ใจเราจริงๆเนี่ยเราอยากได้54คันหนึ่งแล้วก็40คันหนึ่งแต่ว่า ปัญหาคือ54ไม่มีนะเหลือแต่40กับ42เดี๋ยวเราก็รอดูกันว่าถ้าคันไหนไปไหวก็น่าจะเอาไปสักคันหนึ่ง เนาะ แล้วก็ลองดูอีกทีว่าเราไหวกันที่คันไหนนะครับเพราะราคาเนี่ย42มันจะสูงนิดนึง นะแล้วเรามาหาดูตัวอื่นด้วยเนี่ยมันจะมีตัว ในนี้ก็จะมีตารางบอกนะครับว่าราคาเท่าไหร่ยังไงเพราะยังไงมันแค่ราคาตั้งสุดท้ายเราก็ต้องประมูลอยู่ดีเนาะ อย่างตัวนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ตัวนี้ครับก็เป็น นี่ใช่ไหมมันจะมีหลายอย่างนะมันจะมีเห็นเต็มไปหมดเลยนะครับพอดีมันไม่มีเปิด จะมีคันนี้หมายเลขนี้มาจากที่ไหนอะไรเงี้ยนะครับแล้วเราก็ไปดูรถ อีกทีนึงนะครับว่าเป็นยังไงเนาะ นี่เดี๋ยวเรานี่มาละเราเอารถเรามาเอาแบตนะครับมาลองสตาร์ทดูนะว่าคันไหนเป็นคันไหนเดี๋ยวผมจะค่อยๆถ่ายไปเนาะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปดูรถยี่ห้ออื่นด้วยแล้วก็ผ่านยี่ห้ออื่นด้วยนะครับว่าเขาขายกันยังไงนะเพราะว่าในตารางที่ผมดูอ่ะมันมีไม่ได้ขายแค่เฉพาะรถนะครับมีเครื่องอัดฟางเครื่องอะไรด้วยนะเดี๋ยวผมก็ค่อยๆถ่ายเป็น vlog ต่อไปกันเรื่อยๆเลยนะครับ ชวบอันนี้โอ้มีซีริเกลนะครับ เครื่องตัดหญ้า เนาะ ราคา120,000นี่ของใหม่ปะวะ มันของใหม่เลยนะผมว่าน่าจะของใหม่นะครับ อ๋อแปะคูโบต้ามาอ๋อมือสองแฮะไม่เหมือนใหม่เลยว่ะ เครื่องตัดหญ้าก็มีนะครับเนี่ยเต็มเลยนะเครื่องตัดหญ้าเนาะ ต่อมาก็จะเป็นอันนี้เป็นลานจอดนะครับตอนนี้ก็มีแต่เจ้าของรถนะครับมากันเนาะและทีมงานเราเนี่ยอยู่ด้านในนะกำลังเช็ครถเช็คอะไรนะครับแล้วก็เช็คราคา เนาะ ทางเขาเองก็ พรุ่งนี้เนี่ยมี คันของนิวฮอลแลนด์ด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะอย่างคันแรกก็ ดูก็วันนี้ ไปดูหลักๆก็จะเป็น วันนี้นะครับเราไปดูหลักๆก็จะเป็นอิเซกิแหละเรามาดูก่อนเนาะมันมีทั้ง40กับ42นะครับ ซึ่งตอนนี้40กับ42เนี่ยราคามันต่างกัน diff กันประมาณเรื่องใหญ่ๆเลยนะ โอเคถึงละทีมงาน เดี๋ยวขอดูรถนะครับอย่างดูคันนี้ก่อน อันนี้40นะ รถนา เนาะโหแต่ยางเหลือ ดูคันไหนไว้อ่ะ คันนี้เหรอ อันนี้ไหม ยางหน้าไม่ได้นะคันนี้ ทำยางหลัง แกะสภาพมา มาพร้อมโรตารี่ รอบนี้ไม่มี54มี44กับ42ตรงนู้นไปดูก็ได้แต่ว่าแปลว่ามันรถต้องรู้ว่ารถเป็นยังไงแล้วเราเจอรถที่เราต้องการหรือยังนี่
มันเจอแล้ว
มินิเหรอ
โอ้
เป็นไง เล็งไว้แล้วไม่ได้ใช่ไหม สภาพหนักหน่วงอะ
หนักครับ
คันไหนวะไปดูหน่อย
ทำเยอะ เก็บเยอะ
ไหนเอ่ย คันนี้ใช่ไหม นี่คันนี้นะครับเราแรกเล็งไว้อยู่ประมาณ1,000 กว่าชั่วโมง ราคาไม่สูงนะครับเรามาดูสภาพแล้วโอ้หนักเลย หนักจริงๆว่ะ โอ้เบาะพัง
บอก
นี่เปลี่ยนฝานี่มาแล้วปะนี่มันรอยแกะนะเนี่ย
ยังครับ ยังครับ
แล้วรอยมันรอยแบบเนี้ย
ก็ฝาครอบมันไม่มี
อ๋อออกฝาครอบหายโอเค
น่าจะถอดออก ดูจากสภาพเครื่องเขา
แพง แล้วรอแบตมาไหมอ่ะ แบต
มาอยู่กับรถ
ก็เอารถเข็นเข้ามาอ่ะไปดูคันอื่นไป ดูต่อเลย ไปดูคันอื่นกัน เจอ แล้วครับของดีรถเราเอง <laughs> สาขาลำมาลายด้วย <laughs> รถเราเองแน่นอน นะคันนี้ เดี๋ยวเอาแบตมาลองสตาร์ทเนี่ยต๊อกไอ้ขยับมาได้ไหมเดี๋ยวเขาไล่ตั้งนาน คันนี้ก็ยางหลังใช้ได้เลยนะแต่รถวิ่งนายางหลังเหลือเยอะเลย ยางหน้าเหลือน้อย
ข้างหน้าก็ได้
ยางหน้าพอเหลืออยู่ ผ่านเลย 1,500ถ้ารถของเราเองอ่ะเรารู้ประวัติเราก็โอเคอยู่แล้วรถมือเดียว เนาะเดี๋ยวเราก็สนใจรถตัวเราเองละ คันนี้นะเดี๋ยวเรามาสตาร์ทกันนะครับว่าเป็นยังไง
ก็เดี๋ยวเราเอาตรงนี้ออก
ไอ้ท่อนี้เขาไปโมมาเปิด
ทำสี
ต้องถ่าย อันนี้มีผ่านด้วย รถเราเองเนาะเอาไปดูต่อ แล้วเราไปดู คัน ไปดูนี่ผมพาไปดูดีฮอลแลนด์ ใช่
ไม่เอา
คันนั้นมันโดนชนมาสินี่อันนี้เราอีกอันหนึ่ง ไม่รู้ไปโดนอะไรมานะ นี่นะครับบิดผิดรูปเลยนะ ก็เลย ไม่อยากเก็บเลยน่าจะ ซ่อมเยอะเลย แต่เป็นไม่ได้เป็นอะไรหรอกครับก็น่าจะชนโดนชนงามา นี่ สีเราอยากให้ดูคือตัวนี้นะครับ นิวฮอลแลนด์นะเริ่มเข้าประมูลแล้วนะมือสอง ตัวนี้มันมี TC48R ก็เป็น48แรง TT55 นี่ตัวใหญ่นะครับเนี่ย นี่75นะครับ โอ้แต่สภาพแย่มากเลย โอ้เฮ้ยเขามีรถยึดเหมือนกันเนาะเราก็ ไม่ค่อยรู้เนาะว่าเขามี เดี๋ยวขอขยับ โอเค ส่วนใหญ่ที่เราเห็นเนี่ยครับก็ มีตระกูล คือตระกูลนี้ต้องบอกว่าตระกูลของตระกูล พวก TT เนี่ยมีข้อดีคือเขามีระบบ ที่ เป็นระบบเขาเรียกว่าอะไรเอ่ยเป็นระบบเหมือนคลัตช์สองชั้นอะไรเงี้ยนะครับเยอะ แล้วก็ เป็นเทคโนโลยีที่เรียกได้ว่าถ้าคุณไปใช้เนี่ยมันคล้ายๆตระกูล M ต้องบอกว่าเขามีความฟังก์ชันการใช้งานของ M กับเนี่ยครับตระกูล TT เนี่ยจะมีความคล้ายกันนะครับอาจจะเป็น double clutch ก็ดี ในบางรุ่นนะครับเนี่ยครับหนึ่ง PTO เนี่ยเขาหมุนซ้ายขวาได้นะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนี่ ตัวนี้ของเขานะครับก็เป็นรถ ของรุ่นตระกูล TT แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นซากเขาเนี่ยครับมันโอ้โหสภาพมัน damage มันรุนแรงมากเลยนะเนี่ยนะกระจกข้างอะไรก็ไม่มีแล้วนะ เห็นไหมเอ่ย ผมส่องก่อนเนี่ยครับ แทบจะไม่มีเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันเรื่อยๆเนาะ ส่วนด้านนู้น ก็จะเป็น ผานของยันมานะครับ แต่เหมือนรอบนี้เราไม่ค่อยเห็นยันมาเลยนะไม่แน่ใจว่ายันมารถเขาปล่อยไปหมดแล้วหรือเขายังไงนะครับ อันนี้รอบนี้เรามาไม่ค่อยเห็นเนาะอันนี้ก็ เรามาวันเดือน8เดือน9ก็เดี๋ยว เล่าให้ฟังก่อนแล้วกันว่าที่เห็นนะครับมันจะมีตระกูล TT แล้วก็ตระกูล T ธรรมดาซึ่ง T ธรรมดาเนี่ยก็จะอีกแบบหนึ่ง โอเคเดี๋ยว ลองสตาร์ทรถของอิเซกิก่อนเนาะแล้วเราค่อยว่ากัน มา คันนี้เรามาละ ลองรถเลย โอ้
ได้ ชาร์จได้ไหมได้
เช็คโปรเลยไป
เลย ไปที่เกียจ
ไอซีวิดีโอเปลี่ยนทุกคันจริงนะ โฟ
โอ้ใช้ได้ครับ
ลองพี่กระต่ายไหมวิดีโอใช้ได้อยู่แล้วแหละ เห็นมันหมุนแล้วตะกี้เนี่ย แต่ต้องเปลี่ยนซีนะรั่วกระจายเลย พันเท่าไหร่อ่ะ1,100ป่ะ
1,189ครับ
1,189
แล้วของไม่อ่อนครับ
ไป เช็คตัวเฟืองท้ายกับตัวเพลาหน้าก็พอ
ดีแล้ว
โฟเขาได้ ยกลง เอาคีย์มาปะ เอาคีย์มาไหม
ซีนมันรั่วครับสองข้างเลยครับ ซีนวงล้อกับซีนข้างล่างครับ
เขาเปลี่ยนลูกหมาก ไอ้ตัวนี้ลูกปืนเหมือนไม่เป็นไรนะ แน่น ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรแน่นอยู่
ลูกปืนไม่เป็นไร
ส่วนมากก็พุทธครับลูกหมากครับ ไม่เป็นไรเป็นลูกหมากครับ
แน่น
ลูกหมากชัดๆลูกหมากหน้ากันชัดหน้าก็ได้ กันชัดหน้าอะไรมั้ง หยอดลูกหนึ่งเข้าในข้อข้างใน
เปิดดูหม้อน้ำให้หน่อย
น้ำวนปกติครับ
มันโอเคแหละสีมันยังมีอยู่เลย โอเค ไปปิดแล้วก็เอาไปสตาร์ทคัน นิวฮอลแลนด์แล้วก็ไปดูยาง โอเค